อ่ะใคร
ที่เอา
ใครอยากใครอยาก
ของ
test คนแรก ใครอยาก test คนแรกกระโดด กระโดดครับ อ่า คนแรกออกมาออกมา คนนี้ คนที่สอง คนที่สอง อ่า โอเค เบคอน เบคอน คนที่เหลือออกมาก่อน โอเค สองคนนี้ มายืนคนละมุมตรงนี้ คนละมุม ตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้น โอเค กติกาง่ายๆ ถ้าใครล้มก็ ก็แพ้ ใครออกจากสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็แพ้นะครับทุกคน พี่จะนับสาม โอเค พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ห้ามอ่ะ ห้าม ห้ามออกจากสี่เหลี่ยมนะครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ใช้ปืนอะไรก็ได้ แล้วแต่ความถนัด ใครจะชนะ คนนี้ใช้ได้นะเนี่ย สีส้มเนี่ย อยากได้เหมือนกัน สีฟ้าก็ยังไม่ดู ยังไม่ดูฝีมือ น่าจะได้อยู่เอ้ย กลางโล่นะครับ เฮ้ย เอาเรื่อง โอเค ออกมา ออกมา ออกมาจากเขตเดี๋ยว ทีละเซต ทีละเซต
ส้มออกเขตก่อน